สวัสดีครับ ธรรมะสั้นๆเตือนสติกัน ในหัวข้อของ ชนะทุกข์ จากคำสอนของพระอาจารย์ชยสาโรภิกขุ ที่เราสามารถน้อมนำไปปฏิบัติในชีวิตปัจจุบันขณะ ให้เกิดความสุขใจและสงบใจ เรามารับฟังกันเลยครับ คนส่วนมากก็อยากจะละทุกข์ คือไม่อยากจะเป็นทุกข์ แต่กลับไม่อยากละเหตุแห่งทุกข์ มันก็เลยละทุกข์ไม่ได้สักที เราต้องเห็นกิเลสเป็นศัตรูที่น่ากลัว จงอย่าเสียดายกิเลส เราต้องเป็นนักรบ จึงจะชนะใจตนเอง การชนะใจตนเองเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าการรบชนะศัตรูภายนอก สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนนสี่เลน บ่นตลอดเวลาว่า ที่นี่ไม่สงบเลย ที่นี่วุ่นวาย ที่นี่ทำไมรถเยอะ รถเยอะเพราะถนนเป็นที่ของรถ อยากสงบ อย่ายืนตรงนั้น จิตใจที่ยังขาดการฝึกอบรม ย่อมมีอารมณ์ วิ่งไปวิ่งมาตลอดทั้งวัน เหมือนถนนสี่เลน ที่มีรถวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลา อยากสงบต้องเรียนรู้วิธีนำจิตออกจากที่ขวักไขว่ มาอยู่ใต้ร่มของต้นไม้ใหญ่ นั่นก็คือพุทธธรรม ลึกๆมนุษย์เราต้องการความสุขที่มั่นคงแน่วแน่ ความสุขที่ไว้ใจได้ที่ไม่มีวันเสื่อม ปัญหาคือ เราแสวงหาความสุขที่เที่ยงแท้ถาวรนั้น ในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ถาวร คือ รูป เสียง กลิ่น รส การสัมผัสทางกาย และความรู้สึกนึกคิดต่างๆ สิ่งเหล่านี้มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเป็นธรรมดา แม้แต่เครื่องรับสิ่งเหล่านี้คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเป็นธรรมดา สรุปว่า เราหาความสุขผิดที่ ความทุกข์ ความคับข้องใจต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่าง การแสวงหาความสุขอย่างขาดปัญญาคือ ทุกขะ เป็นอริยสัจข้อที่หนึ่ง ปัญหาของปุถุชนมักจะเป็นเรื่องง่ายๆว่าสิ่งที่มาพร้อมกับความสุข ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไป และสิ่งที่มาพร้อมกับความทุกข์และทุกขเวทนา ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไป ดังนั้นเราจะคบหรือไม่คบ จะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง โดยเอาสุขหรือทุกข์เป็นหลักตัดสิน อาจเป็นอันตรายต่อชีวิต แต่ถ้าเราเฉยๆ ไม่ทำอะไร เพียงเพราะว่าไม่รู้สึกสุขหรือทุกข์ อันนี้ความเสียหายต่างๆ มันก็จะค่อยๆ เกิดทีละเล็กทีละน้อยได้ โดยเราไม่รู้ตัวได้ เพราะฉะนั้น การฝึกสติถึงสำคัญอย่างยิ่ง ฝึกสติคือรู้ตัวในแต่ละสถานการณ์ แต่ละฉากของชีวิต นักปฏิบัติธรรมต้องคิดว่า เมื่อมีสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ มีหน้าที่การงานอย่างนี้ วางใจได้อย่างไร มันจึงจะดีที่สุด จึงจะได้มีสติ และจะมีสติกับอะไร มีสติกับการเคลื่อนไหวของกายไหม มีสติกับความรู้สึกในกายไหม มีสติกับการพูดไหม จะตั้งสติอยู่ตรงไหนอย่างไร มันจึงจะปลอดภัย ทุกข์มันจึงจะเกิดขึ้นไม่ได้ ปัญญาจึงจะมีโอกาสทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว นี่มันเป็นกีฬาประจำวัน มันสนุกตรงนี้ อานิสงส์ผลดีด้านนอกของการขัดเกลาพฤติกรรมก็คือ ความสามัคคีของชุมชน บรรยากาศที่ปลอดภัยและอบอุ่น ส่วนอานิสงส์ผลดีด้านในของการขัดเกลาพฤติกรรมก็คือ จิตที่ปราศจากความเดือดร้อน ความเคารพนับถือตัวเอง ความรู้สึกเป็นมิตรกับตัวเอง พร้อมที่จะรับแสงสว่างของพระธรรม ส่วนมากความรู้ของมนุษย์เรามักจะเป็นไปในลักษณะนี้นั่นก็คือ ผิดพลาดแล้วจึงค่อยสำนึกตัว ในทางพระพุทธศาสนา เราต้องการความรู้เท่าทันในปัจจุบัน ไม่ปล่อยให้สายเกินแก้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องปล่อยให้ความผิดพลาด หรือความประมาทในอดีต มาเป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา เราทุกคนที่เคยทำผิดบาป เราสามารถกลับใจได้ จงเรียนรู้อดีต แล้วปล่อยวางอดีต เพื่อที่เราจะได้สร้างอนาคต ด้วยการตั้งอกตั้งใจอยู่กับปัจจุบัน รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ เป็นของกลาง ไม่มีพิษมีภัยในตัวมันเอง แต่จิตใจมีตัณหา เหมือนโรงงานผลิตทุกข์ โดยเอาสิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุดิบ ตราบใดที่ยังไม่ละสมุทัย โรงงานย่อมผลิตทุกข์ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราละตัณหาได้เมื่อไร โรงงานก็ปิดและธรรมชาติก็กลับกลายเป็นธรรมชาติล้วนๆ เปรียบเทียบจิตใจเหมือนท้องฟ้า อารมณ์และสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นดับไปอยู่ในจิตใจ เหมือนสิ่งที่ปรากฏอยู่ในท้องฟ้า เราแยกได้ระหว่างท้องฟ้ากับสิ่งที่ปรากฏในท้องฟ้า เราก็ควรจะแยกระหว่างจิตใจกับสิ่งที่ปรากฏในจิตใจ ถ้าเรามองดูแล้ว ก็ต้องยอมรับว่า บางสิ่งบางอย่างเจอแรกๆนี้ชอบมาก อยู่นานๆเฉยๆ บางสิ่งบางอย่างเคยชอบมาก ตอนหลังไม่ชอบเลยก็มี ในทำนองเดียวกัน บางสิ่งบางอย่างคนบางคนเจอแรกๆไม่ชอบเลย อยู่ไปนานๆก็ทนได้ ในที่สุดกลายเป็นเพื่อนสนิทกันก็ได้ ดังนั้นเมื่อความรู้สึกต่างๆเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ของตายตัวแน่นอนทีเดียวแล้ว เราก็จะไม่ต้องเพลิดเพลินกับสิ่งที่ชอบจนเกินไป เราก็ระมัดระวังเพราะมันก็เปลี่ยนได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นมากจนเกินไป เจอสิ่งที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องทุกข์ใจมาก เพราะสิ่งนั้นก็เปลี่ยนแปลงได้ ความรู้สึกของเราก็เปลี่ยนแปลงได้ ทั้งสองฝ่ายนี้ไม่แน่นอน นี่ไม่ใช่การปลอบใจ แต่เป็นการยอมรับความจริง ที่เราสามารถมองเห็นได้ ส่วนมาก เราก็อยู่ในลักษณะหวัง คือทำเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิม แต่หวังว่าผลของการกระทำนั้นจะไม่เหมือนเดิม จะดีกว่าเดิม ตราบใดที่เรายังหวังพึ่งสิ่งหรือบุคคลนอกตัว แต่เหตุปัจจัยคือการกระทำ การพูด การคิด เหมือนเดิม ผลก็มักเหมือนเดิมอยู่ดี นั่นก็คือไม่ดี เราสามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ ด้วยการรับผิดชอบ การกระทำของตน คือความจริงใจในเรื่องของทาน ศีล และภาวนา การยอมพูดเท็จในบางกรณีที่อ้างว่าจำเป็นหรือสมควร แม้แต่ในเรื่องที่ฟังเผินๆ ชวนรู้สึกว่าไม่น่าจะผิด เช่น การพูดเท็จเพื่อไม่ให้เขาเสียใจ ย่อมมีโทษทุกครั้ง ในทำนองเดียวกัน การงดเว้นจากการพูดเท็จย่อมเกิดผลดีทุกครั้ง หนึ่ง พูดเท็จแล้ว สัจจะบารมีไม่เจริญ เราจะตั้งมั่นอย่างแน่วแน่ในสัจจะได้ ก็เมื่อเราฝึกพูดความจริงในทุกๆสถานการณ์โดยไม่มียกเว้น ไม่มีกรณีพิเศษ การตั้งมั่นอยู่ในสัจจะคือความสุข เป็นฆราวาสธรรมข้อแรก สอง การยอมพูดเท็จในบางกรณี ย่อมเปิดช่องให้กิเลสครอบงำได้ เช่น อ้างว่าจำเป็น เมื่อไม่จำเป็นจริงๆ ที่จริงเป็นการพูดเท็จเพราะเขินหรืออายบ้าง หรือเพราะกลัวเขาโกรธ หรือเพราะความอยากได้ เพราะกลัวพลัดพรากจากสิ่งที่ชอบ เพราะขี้เกียจอธิบายเป็นต้น กิเลสหลายตัวเพิ่มขึ้น เพราะการไม่สำรวมวาจา สาม การไม่ยอมพูดเท็จเป็นอัตขาด บังคับให้ฉลาดในการสื่อสาร เช่น ทำให้ต้องหาคำพูดที่ได้ผลทั้งสองฝ่าย คือ เขาไม่เสียใจ เราไม่ผิดศีล และ สี่ ผู้มีปัญญาในการสื่อสาร ผู้ไม่ยอมพูดเท็จเป็นอันขาด ย่อมกลายเป็นที่ยอมรับ ที่ไว้ใจ และที่เคารพนับถือของคนรอบข้าง คำพูดของคนผู้นี้มีน้ำหนัก ไม่มีอะไรในโลกนี้ ไม่มีใครในโลกนี้ ที่บังคับให้เราทุกข์ใจได้ บางสิ่งบางอย่าง คนบางคนอาจชวนให้เราทุกข์ใจ แต่ถ้าเราไม่ขาดสติ ไม่ปล่อยให้ตัณหาผสมโรงกับสิ่งหรือกิริยาที่ยุอารมณ์ ความทุกข์ใจเกิดไม่ได้ ข่าวร้ายคือไม่ฝึกจิตให้รู้เท่าทันสิ่งที่กระทบ จะต้องโลภในสิ่งที่ชวนให้โลภ โกรธในสิ่งที่ชวนให้โกรธ และหลงในสิ่งที่ชวนให้หลง อย่างไม่มีวันจบสิ้น แต่ข่าวดีก็คือ มนุษย์ทุกคนไม่ว่าชาย ไม่ว่าหญิง ก็สามารถฝึกจิตของตนให้เป็นอิสระภายในได้ นั่นก็คือ ไม่ต้องโลภในสิ่งที่ชวนโลภ ไม่ต้องโกรธในสิ่งที่ชวนโกรธ และไม่ต้องหลงในสิ่งที่ชวนหลง และสุดท้าย ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อาจจะพูดให้ชัดว่า ทำดีได้ความดี ทำชั่วได้ความชั่ว ถ้าเราทำดีอาจไม่ได้ของดี แต่อย่างไร เราก็ได้ความดี เพจสาระดีๆสไตล์ครูธี ฟังเมื่อไร สบายใจเมื่อนั้น ก็ต้องขอขอบคุณใต้ร่มธรรม ดอท เน็ต ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอด ให้กับผู้ฟัง ที่สามารถเลือกนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีความสุขความสงบใจ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ